มีคนเอาเป้าเข้าไปแลพิพิธภัณฑ์ทำให้โบราณวัตถุสูญเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดไหม ข้อเท็จจริงในคดีนี้มีอยู่ว่าคนร้ายได้พายเป้าเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ทำว่ามาเดินแลการแสดงนู่นนั่นนี่สักพักก็ได้แอบหลักยอบอยู่หลังฉากเพื่อที่ว่ารอเวลาให้พิพิธภัณฑ์ปิด พอได้เวลาพิพิธภัณฑ์ปิดเท่านั้นแหละคนร้ายก็งัดตู้จัดแสดงหลักโบราณวัตถุใส่เป้าแล้วแคบแลนออกไปจากพิพิธภัณฑ์ทันที กรมศิลปากรเห็นว่าการที่คนร้ายเข้ามาลักโบราณวัตถุเกิดจากความประมาทของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้ฟ้องคดีที่เป็นลูกจ้างเหมาชั่วคราวด้วย จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดและมีคำสั่งเรียกให้ผู้ฟ้องคดีต้องรวมรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วย ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าตัวเองทำหน้าที่ในวันเกิดเหตุดีที่สุดแล้วจึงยื่นอุทธรณ์คำสั่ง แต่ว่าถูกยกอุทธรณ์ ก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่ง คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อหนึ่งหนึ่งสามหกทับสองห้าห้าเก้า ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า ถึงจะมีข้อกำหนดว่าห้ามไม่ให้ผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์เอาเปล่าเข้าไปในอาคารจัดแสดงโบราณวัตถุและศิลปวัตถุก็ตามแต่ก็เป็นหน้าที่ทั่วไปที่เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลให้มีการปฏิบัติตามข้อกำหนดดังกล่าว การที่อีถือว่าเจ้าหน้าที่จงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนั้น ต้องเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่คนนั้นได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่โดยตรง นี่เจ้าตัวไม่ได้รับคำสั่งให้ทำหน้าที่ตรงนั้นที่ใครอีห้านกลางร่างไปทำเกินหน้าที่ถ้าว่าหัวหน้าไม่สั่งจริงไหมเตินหวา แล้วพ่อพิจารณาหนังสือข้อตกลงการจ้างระหว่างกรมศิลปากรกับผู้ฟ้องคดีก็ไม่เห็นว่าผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ได้มอบหมายให้ผู้ฟ้องคดีมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือแจ้งเตือนผู้เข้าชมให้ปฏิบัติตามข้อกำหนด ผู้ฟ้องคดีจึงไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงในการตรวจสอบว่าผู้เข้าชมได้นำเป้าทุ่งยามหรือสิ่งใดๆที่อาจบรรจุปิดบังหรือซ่อนเร้นสิ่งของในพิพิธภัณฑ์เข้าไปในอาคารจัดแสดงโบราณวัตถุและศิลปวัตถุกรณีนี้นะไม่ถือว่าผู้ฟ้องคดีปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง หรือจงใจทำให้กรมศิลปากรได้รับความเสียหายคดีนี้ก็เลยได้ข้อสรุปว่าคำสั่งเรียกให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนไม่ชอบโดยกฎหมายพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่ง